ไอเซม
ว่าจังได้
อีซูซุอ่ะ All New อ่ะ
อ่า อ่า
พารีวิวแต่สี่ประตู
อ่า
ลูกค้าถามว่ามีแคปบ้างไหม
โอ้ก็สี่ประตูมันหลายเนาะ
มันหลายโพด
<laughs> อยากได้แคป
อยากได้แคปอยากแบบผ่อนถูกๆเลย
อ๋อ
มีไหม สีเทาแลมโบมีไหม
นะ เอาแคปด้วย
เอาแคปด้วย
นะเดี๋ยววันนี้จัดให้ไม่ใช่เพราะสีเทาแลมโบเดี๋ยวพาดูทุกสีเลย
ทุกสีเลย
<laughs> โอเคไหม
ต้องหาก่อนเลย
โอเคไหม
โอเคโอเคมา
นะวัน
เริ่มจากสีอะไรก่อน
นี้มีทั้ง SDA LDA นะเดี๋ยวพาดูทั้ง2ตัวเลย
ทุกตัวเลย
มาเริ่มคันแรกเลยตัว SDA ปี
เริ่มจากคันนี้เลย
22
ปี 22
รถสีเทาแลมโบล้อแม็กเวล มาเบิ่งเลยน้องเอ็น
โอ้ยคนถามถึงเยอะนะ บางคนถามว่าสีเทาแลมโบเนี่ยมีแคปบ้างไหม วันนี้เอามาแล้วนะคะ
บ่ได้ขายได้สี่ประตูกับตอนเดียวนี่รถแคปก็มี
มีอยู่
แต่พี่น้องบ่ได้ขอเขามา
<laughs>
นะ มื้อนี้ขอเขามาก็ต้องจัดให้เอาแบบจุใจกันไปเลย
จัดให้ จุใจเลยเนาะ
นะผ่อนเพียงแค่เดือนละ 8,000
8,000
ท่อซิ่งท่อแซดโคตรซิ่งโคตรแซดเอาร้องเพลงเลยดิ
โอ้ยโอ้ย
ร้องเพลงเลยดิ
ทำไมอยู่เดียวเขาส่งมาอย่างนี้อ่ะ หยุดก็ไม่บอกด้วยนะ เดี๋ยวตีเลย
เอาเหยียบรถด้วยเหยียบท่อด้วยดังบ่น้องเห็น
มันจะไม่ไปข้างหน้าใช่ไหม อย่าฟัง เอ๊ะเรานี่นะ ฝั่งไหนนี่
ลองด้วยดังบ่
เอาเหรอ
ไปเหยียบเบรกมันจะดังอย่างแล้ว
เหยียบไหนอ่ะ
คันเร่งไงคันเร่ง
มันบ่ได้
ห่วยขับรถเป็นบ่เนี่ย
<laughs>
ขับรถเป็นบ่เนี่ย
โอ้ยก็ให้คนขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นมาเหยียบอะเนาะ
อ๋อ
ปกติอยู่บ้านขับใช้เท้ากระทืบเพราะว่าขับมอไซค์
อ๋อ นะพี่น้องใครจะซื้อรถก็ให้น้องเอ็นไปส่งนะ
ใช่
ดูจากการขับก็น่าจะถึงแน่นอน
<laughs> ขับจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยละไม่ได้ไปไหนเลย
ใครซื้อน้องเอ็นเดี๋ยวให้น้องเอ็นไปส่ง
<laughs>
ไปขอบัตรสื่อดีกว่า พยายามรถมาหอดบ้าน ไม้40,000โลนะครับสีเทาแลมโบพันเดือนละ 8,000 นะล้อแม็กเวลพร้อม มาเบอร์ของเครื่องได้ไหม
ปาด
เครื่องเดิม นะร่องแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ สวยไหม
สวยมาก ผ่อนเท่าไหร่นะพี่เสม
8,000 ตลอดสัญญา
8,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวด้วย เซ็นสัญญาฟรีด้วย จัดส่งถึงบ้าน เติมน้ำมันเต็มถังปาดไม่ต้องแถมมีอย่างอะไรทั้งนั้นอ่ะปะอ่ะ <laughs> อ่ะให้มันจบไป
คันที่สอง
ต่อไปสีอะไร
สีขาว
สีขาว โอ้โห
SDA นะ
ตัวนี้
ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กเลยเขายึดไว้แท้ไว้ว่าแท้
รู้ตัว รู้ตัว
อันนี้เขาเรียกว่ามาจำนงหรือมามอบเลย มามอบตัวเลย
มอบตัวเลย เอาไปให้มาจบๆอ่ะ
ออกมา3 เดือนเดี๋ยวซีมอบตัวเลยบ่เนี่ย
โอ้คันนี้สวยมาก คันนี้ปีเท่าไหร่นะพี่เกษม
รถที่พารีวิวเนี่ย22 23ทั้งนั้น
22 23ทั้งนั้นเลย แสดงว่าก็ต้องผ่อนประมาณ 8,000เนาะ
บางคันนี่ ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี บางทีเลขไมล์10,000มอบแล้ว
เอออย่าว่าแต่หมื่นเลย3,000 โล
มอบเลย
700 โลก็มีมอบตัว
ถอดแม็กออกพร้อม สวยมากคันนี้ก็ถ้าใครสนใจเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้พร้อมเลยนะคะ
จัดไป
แม็กใหม่ยางใหม่
โหลดตรงไหนแกล้งน้องเอ็นมา
แจ้งมาได้เลย
จะเอาโหลดหน้าหลังโหลดหน้าสองหลังสามโหลดหน้าสามหลังสองนะ
โหลด
เอาตะแคงข้างข้างนึงก็ได้
ตอนนี้ตะแคงอยู่เนี่ย ก็พาเดินมาลำบากลำบาก จะรีวิวรถทั้งทีก็ไปกว้างๆก็ไม่ได้เนาะ
รถมันหลายรถมันหลายเออ
มันเยอะนะเนาะ
เออเราไม่มีเตรียมเราเพอพาเดินดูเลย
เราพาเดินดูเลย แล้วตอนนี้ก็คือจะพาเดินดูทั้งเต็นท์แล้ว
เออ นี่แผ่นเพจเดิมอ้าวผ่อนอะไรน้องเอ็น
ไม่ 8,000 บาทเท่านั้น อ่ะ ต่อไปสีอะไร
ไป
คันไหนอีก
ขาว LDA ไป
LDA คันนี้
เผื่อไม่ชอบแบบ S อยากได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็เป็น LDA ดูยางดูยางดูยางเป็นไง ดูลายยาง
โอ้คันนี้มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่เลย ตัวนี้มีแม็กมาให้พร้อม
เออ ยางไล่ไฟบ่ธรรมดา
อันนี้ไม่ได้เตรียมตัว อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวก็เลยไม่ได้ถอด เรานี่นะ เรานี่นะ
ภายในสวยรุ่น หัวเกียร์นะหัวเกียร์เป็นไงเล็กไปนะ
เล็กไปนะ เปลี่ยนได้ไหม
ไม่จุกไม่จุก
เปลี่ยนได้ไหม
อ่ะได้
เอ๊ะเดี๋ยวพี่เสมจัดให้
นะอันนี้ก็ปี 2022 ตัวนี้ผ่อน1,000
พันเดียวอะไร
เพิ่มจากอันเก่ามา1,000
เซลล์ใจหายแวบ เซลล์บอกเอาอีกแล้ว สร้างเรื่องอีกแล้วอีกคนตอบนี่ใจเต้นตุบตับตุบตับ
งวด 1,000 เพิ่มอีก1,000
เพิ่มอีกพันเดียว
9,000
เพิ่มอีก1,000จาก 8,000 เป็น 9,000 เออ ตอบให้มันชัดเจนผ่อน1,000ใจหายแวบแหมแต่ที่หลังจะส่งให้ไอเสียมคุยเลย ไปเลย1,000จังเสียไม่กิฟ
หน้าเดิมคานเดิมนะ
ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยสวยกิฟเลยคันนี้
มา
คันไหนอีก
X Series เลย
X Series คันนี้ โอ้คันนี้สวยมาก
นี่ก็22 23เหมือนกัน อันนี้ไม่16,000เอ้ย15,000 โล
เพิ่มเงินอีกไหม1,000
เพิ่มอีก1,000เหมือนเดิม
เพิ่มอีก1,000ขยับไปทีละนิดทีละหน่อย
เพิ่มอีก1,000
คันนี้ก็คือสวยมาก เพิ่งมาใหม่เลยสดๆร้อนๆ ตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กอะไรอ่ะพี่เกษมแม็ก
ล้อใบพัด
ล้อใบพัด
ล้อโซกุล
ตอนนี้ก็เหมาะกับล้อใบพัด เพราะว่าร้อน ช่วงนี้ร้อนเอา
ใบพัด
ซะ
โชกุนบิกาจู
มีกระจกไปทั่วเลยทีนี้ เหมือนคุยเล่นไม่ได้รีวิวรถละอ่ะคันนี้ X Series
เอาดูรอบๆเลย
อ๋อดูรอบๆ ตัวนี้ก็
ไม่ย้ำนะ ไม่กุญแจไม่ได้เอามา 15,000 โล
15,000 โลคันนี้สวยมากใหม่กริบ
ใช่ เทาแลมโบเหมือนกัน
อ่ะพี่ก็ เทาแลมโบ
ดูเครื่องหน่อย รถพวกนี้เดิมๆหมดทุกคันเลยใส่แค่แม็กใหม่ยางใหม่
สวยมาก
สวยปะ
ใหม่กริบ
บ่สวยธรรมดาสวยมากด้วย
ไม่สวยเอามาคืนได้เลย
<laughs>
เอามาคืนได้ ซื้อไปก่อนไหนๆก็ไหนๆละซื้อไปก่อน ซื้อไปก่อนไม่สวยค่อยเอามาคืนนะคะ ต่อไปสีเทาบ้างพี่เกษม
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ไม่หมดเอาสีเทาเอาสีเทา
ยังไม่หมดอีกมา นะ
สีเทาคันนี้ Isuzu D-Max เหมือนกันเครื่อง 1.9
SDA
SDA
ปี 2023 อีกแล้วว่าแล้ว
ปี 2023 เอาอีกแล้วมัวไปทั่วเลย เออคันนั้น
ใครอย่าไปดูรถป้ายแดงอ่ะให้เลี้ยวรถมาหาไอ้เสมกับน้องเอ็นก่อนนะ
เทียบก่อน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 เลี้ยวมาปุ๊บ เอ๊ะคันปี 23 ที่ไอ้เสมรีวิวอ่ะ ไม่มีนะคะ คันนี้ปี 22
ให้เลี้ยวรถมาก่อน นะใครจะไปดูรถป้ายแดงให้เลี้ยวรถมาก่อน
เลี้ยวมาก่อน
แวะมาถาม
แวะมาถามก่อน
แวะมากินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปดูป้ายแดง
เพราะว่าทางผ่านทางผ่านทางผ่าน แวะมากินข้าว แวะมากินข้าวแวะ
รับรองว่าคุณได้แวะเข้ามาแล้วคุณจะออกไม่ได้คุณจะติดใจอย่างแน่นอน
ฝนตก <laughs> โบแมนฝนตก
ไม่ใช่รถเราสวยสภาพป้ายแดงแต่ขายถูกกว่าป้ายแดง
อ๋อ
2-3 แสน
ใช่แล้ว
และลูกค้าผ่อนเบาด้วย
ผ่อนเบาผ่อนสบายแล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมือนมือหนึ่งเลยใหม่เก็บ แวะไปก็คือออกไม่ได้ ฝนตก
อ้าวนี่เครื่อง 3,000 มันเป็นเครื่องหนึ่งก็
อ๋อใช่อันนี้เออเครื่อง3,000คันนี้ เครื่อง3,000ไผ่รีวิวไผ่คนไหนพูด
อ้าว 3,000
3,000คันนี้
แต่ว่าก็ผ่อนเท่ากับ 1.9 ผ่อนแค่
ใช่
8,000
ผ่อนแค่8,000เท่ากันมีอีกไหม
หมดหรือยัง
หมดหรือยัง เอาอีกไหม
ยังตามมา
เอาอีกแล้วเบิด
วันนี้เอาแค่แคปนะ
เอาแค่แคป
เดี๋ยววันหลังเอารวมได้ไหม4 ประตูแคปตอนเดียว
เอารวม รถตู้ด้วยไหม รถตู้ด้วย รถเก๋งด้วย เอารวมแบรนด์ไปเลย
วันนี้เอาแค่ All New Cab พอ
เอาแค่ All New Cab ไปก่อน
นะมาคันนี้เครื่อง 1,900 อย่างแน่นอนถ้าจำไม่ผิด
เปิดออกมา3,000อีกละมั้ง เราอย่าเพิ่งไป confirm เอ๊ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ก็ถ้าใครซื้อกับน้องเอ็นเดี๋ยวน้องเอ็นเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะ เปิดมาวับเครื่อง3,000เรียบร้อย นั่น
เอาฝาครอบเครื่องมาพี่
เดี๋ยวเขาใส่ให้
นะ
เดี๋ยวเขาใส่ให้
โอเค
ถอดไปล้างอยู่
ฮะ 3,000บอกว่า
เลิกลากแล้วเลิกลากแล้ว สองคนนี้เลิกลากแล้ว คันนี้ก็หันหาเอ้ยใช่มันไหมวะ ไอเราก็ตอบไม่ได้ซะด้วย โอเคมีอีกไหม
เอา 8,000 8,000ยังมีดิไม่หมดตามมา
มีอีกเหรอ ป๊าดยางมืดมือ
เดี๋ยววันหลังเอา LDA ไหม
อ๋อเดี๋ยววันหลังเอา LDA
ดู
เอาแบบว่าแซดๆเลย
ให้เจ้ามองผ่านๆ
เจ้ามองผ่านๆ
<laughs> น่าจะ
ที่รีวิว
รีวิวเดี๋ยวคือ ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเที่ยงก็ยังเดินดูไม่หมดเพราะมันเยอะจัด
เอา ยังเดินดูไม่หมดเพราะว่า
มันเยอะจัด
เดินไปคุยไปไม่ได้รีวิวสักที ฝั่งไหนฝั่งไหน
มี X Series ขาวเขาดึงมา
X Series สีขาว โอ้นู่นน่ะ
อยู่ไหน
นู่นน่ะ ย่างว่าล่ะน่ะ
<laughs> อยู่ไหน
นู่นน่ะ ย่างบอ
<laughs> ตามมา
ไปด้วยโอ้ยเนาะ เจ้านี่ก็ได้นะ10 นาที 10 นาทีถึงตรงนู้นเปล่า เมมเต็ม
โอ้ตรงนี้4 ประตูเพียบเลยฮะ อ๋อแค่นี้พอแล้วเพราะว่าไว้คลิปหน้าดีกว่ามันไกล
เอาตรงนี้
<laughs> คุณ
คลิปหน้าแล้วก็ไปเริ่มจากฝั่งนู้นสิ
<laughs>
ที่หลังอะน่ะ
ทีหลังก็
เต็นท์มันใหญ่อย่างนี้แหละค่ะเต็นท์มันใหญ่รถมันเยอะถ้าใครไม่รู้ก็มาดูด้วยตัวเอง
นะ เต็นท์มันใหญ่คือพื้นที่ตรงเนี้ยคือ 3,000 เอเคอร์นะ
<laughs>
<laughs> คือมันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นะคือเครื่องบินนี่ลงได้เลยครับ
เครื่องบินลงได้เลยคือตอนนี้กำลังทำที่จอด
นะ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้
ลงได้ขึ้นไม่ได้นะคะไปเต็มใบพัด ก็คือถือว่าเป็นศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระแก้วแล้วนะคะกับเต็นท์ดีที่สุดสระแก้วค่ะวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะที่เป็นอีซูซุแคปนะ All New นะวันนี้เราก็รีวิวให้ดูไปหลายคันเลยนะคะ
อันนี้เอาแค่ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวถ้าเป็นแบบหลักๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูทุกคันเลยนะคะก็วันนี้ใครสนใจนะคะเป็นอีซูซุแคปก็สามารถทักหาน้องเอ็นได้นะคะที่เบอร์ 0984084454 นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะสามารถติดต่อมาหาน้องเอ็นได้เลยวันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษมนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ